โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกบวกรีวิวแอดออนซูเปอร์ฮีโร่นะฮะ เป็นซูเปอร์ฮีโร่จาก Marvel นะครับ ก็แอดออนนี้ผมเคยแจกไปแล้วรอบนึงนะครับ แต่อันนี้จะเป็นเวอร์ชันที่ ห้าจุดหนึ่ง นะฮะ โอเค ก็ของก็อยู่ในช่องนี้นะครับ นี่ก็เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะมากครับซูเปอร์ฮีโร่ก็จะมีอันนี้ฮะที่ผมเคยรีวิวไปแล้วเออ อันเนี้ย ประมาณนี้ แต่ผมจะไม่รีวิวนะ ผมจะไปรีวิวตัวอื่นแทน โอเค ก็ซูเปอร์ฮีโร่ก็จะมีค่อนข้างเยอะมากนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะ รีวิวไปทีละตัวเลย โอเค โอเคครับ ก็มาเริ่มที่ตัวแรกนะ ก็คือเป็น อ่า เป็นสไปเดอร์แมนนะครับ แต่เป็นตัวสีดำนะ นี่ก็จะประมาณนี้เลยครับ ก็จะมีความสามารถกระโดดสูงด้วยนะ นี่ จะเป็นสไปเดอร์แมนจากภาคสามนะ เออ เนี่ยสไปเดอร์แมนตัวสีดำ โอเค ต่อไปนะ ก็จะเป็น เอ่อ สไปเดอร์แมน นะฮะ แต่จะเป็นแบบ มาจากการ์ตูนอะที่เป็น อะไรอะ เป็น The Movie อะไรสักอย่าง เออ ผมจำไม่ได้นะ มาจากการ์ตูนอะ เออ ประมาณนั้น นี่ ก็จะประมาณนี้เลยครับ นี่ โอเค ต่อไปนะ จะเป็น อ่า กัปตันอเมริกานะฮะ เป็นเวอร์ชัน เอ่อ จาก การ์ตูนนะฮะ นี่ ลายก็จะประมาณนี้นะฮะ โอเค ต่อไปนะ เป็น เวนอมนะฮะ เวนอม เวนอม นี่ ก็จะ ร่างใหญ่นะฮะ แต่ เราจะติดสถานะแบบมึน ด้วยนะฮะ อืม ประมาณนั้นแหละ ก็จะประมาณนี้เลยนะ เวนอม ก็ทำมาค่อนข้างจะเหมือนอยู่ เออ ประมาณนี้ฮะ โอเค ต่อไปนะก็จะเป็น กระเป๋านะฮะ นี่ เอาไว้ สะพายนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าใช้ได้หรือเปล่า ก็น่าจะใช้ไม่ได้นะ เอาไว้ตกแต่งเฉยๆ อะไรประมาณนี้ฮะ กระเป๋าอันนี้ฮะ ประมาณนี้เลย โอเค ต่อไปนะฮะ เป็น อ่า อ่า War Machine นะฮะ ก็จะเป็นเพื่อนของโทนี่นะฮะ โทนี่ เนี่ยฮะ โทนี่ สตาร์กนะครับ นี่ เดี๋ยวผม อืม จะปรับมุมมองอีกมุมมองนะฮะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ก็จะสมจริงยิ่งขึ้นนะฮะ แล้วเราสามารถบินได้ด้วยนะฮะ เนี่ยฮะ ตัวนี้ก็จะมีบอก Health แล้วก็อะไร Hungry ความหิวอะไรสักอย่างนะฮะ โคตรเท่อะดูดิ นี่ เหมือนในหนังอะดูดิ มีข้อมูลแสดงบอกแล้วเราสามารถบินได้นะ โอเค เดี๋ยวผมจะปรับมุมมองให้ดูเลย เดี๋ยวนะ โอเค ประมาณนี้ฮะ เอ่อ นี่ฮะ เราสามารถบินได้นะ ดูดิ อ๋อ โคตรเฟี้ยวอะ ดูดิ นี่ฮะ เราต้องหันหน้าขึ้นนะ ถึงจะบินขึ้นไป นี่ประมาณนี้เลยครับ ถ้าเราหันหน้าลงมันก็จะบินลงนะฮะ เนี่ยฮะ ประมาณนี้ฮะ โอเค โอเคครับ ต่อไปฮะ ก็เป็น เอ่อ Iron Man Mark สามนะฮะ Mark สาม นี่ โอเค ก็ในมุมมองบุคคลที่ เอ่อ มุมมองนี้ก็จะเป็นเหมือนกันนะฮะ ก็จะมี Health แล้วก็อะไรอีก แล้วก็จะมี Hungry นะฮะ ความหิวนี่ฮะ ประมาณนี้เลย ผมว่ามันเท่ดีนะ ดูดิ เหมือนในหนังอ่ะ เออ ก็เฟี้ยวอ่ะ นี่ ประมาณนี้ฮะ ก็สามารถบินได้เหมือนกันนะฮะ เอ่อ โอเค นี่ประมาณนี้ เนี่ย สามารถบินได้เหมือนกันนะ นี่ ประมาณนี้ฮะ ก็ถือว่าใช้ได้นะ โอเคครับ ต่อไปเป็น Mark วัน นะฮะ Mark วัน Mark วัน Mark วัน ฮะ โอเค Mark วัน Mark วัน Mark หนึ่งอ่ะ อืม ตัวแรกที่โทนี่สร้างขึ้นอ่ะ โอเค ก็จะประมาณนี้ ก็จะไม่มีเหมือนไอตัวเมื่อกี้นะ ที่จะมีพวกสถานะข้อมูลอะไรเงี้ย แต่ว่าเราสามารถบินได้เหมือนกันนะฮะ เนี่ย เราสามารถบินได้เหมือนกัน ปุ๊บ นี่ ประมาณนี้ฮะ ต้องหันหน้าขึ้นนะฮะ นี่ ประมาณนี้ สามารถบินได้เหมือนกันครับ Mark วัน เออ แต่ผมลืมให้ดูหน้าตานะ หน้าตา นี่ฮะ นี่ Mark หนึ่ง ก็จะประมาณนี้ฮะ ก็ถือว่าก็ใช้ได้นะฮะ โอเค ต่อไปนะเป็น เอ่อ สไปเดอร์แมนนะ นี่ สไปเดอร์แมน น่าจะมาจาก เอ่อ สไปเดอร์แมนเวอร์ชันแรกเลย น่าจะประมาณนั้นครับ เวอร์ชันแบบคลาสสิก เออ ประมาณนั้น ก็จะประมาณนี้ฮะ โอเคครับ ต่อไปก็มาดูซูเปอร์ฮีโร่เซตต่อไปนะฮะ ก็เริ่มด้วยที่ เดดพูล นะฮะ นี่ก็จะประมาณนี้ ก็จะมีดาบ อ่า สองอันฮะ อยู่ข้างหลังนี่ ก็ทำมาค่อนข้างดีเหมือนกันนะ นี่ เวลาเราวิ่งเหมือนเราจะถือดาบด้วยนะ ดูดิ อ๋อ เราถือดาบด้วย โคตรเฟี้ยวอ่ะ เนี่ยฮะ ก็จะประมาณนี้สำหรับ เดดพูล ฮะ ต่อไปน่าก็จะเป็นเหมือนจะเป็นเวนอมนะ แต่เป็นแบบตัวสีแดง เออ ในหนังอ่ะ มันจะมีตัวละตัวโกงอยู่อ่ะ เนี่ย ตัวร้ายอ่ะ มันจะเป็นตัวสีแดง เออ ก็จะประมาณนี้ฮะ นี่ ประมาณนี้ โอเค ต่อไปนะก็จะเป็น สไปเดอร์แมนฮะ เอ้ย เดี๋ยวนะ สไปเดอร์แมนเหมือนจะเป็นตัวเก่านะ เหมือนผมจะรีวิวแล้ว เออ น่า ผมน่าจะรีวิวไปแล้วนะฮะ อ่า ขอเช็คฮะ โอเค เหมือนผมจะรีวิวไปนะฮะ สำหรับตัวนี้ โอเค หรือว่ามันคนละลายนะครับ ก็ไม่แน่ใจนะ นี่ก็จะประมาณนี้เลย โอเค ต่อไปนะเป็น เอ่อ X-Men นะ X-Men นี่ เอ้ย เวลาเราวิ่งอ่ะ มันจะมีดาบขึ้นมาด้วยดูดิ เมื่อกี้มันจะไม่มีดาบนะฮะ นี่นั่ง นั่งเป็นการเก็บ ไม่ใช่ดาบดิ กรงเล็บ เออ กรงเล็บ นี่ฮะ เวลาเราวิ่งมันจะทำการเรียกกรงเล็บออกมานะฮะ เวลาเรานั่งเราจะเก็บ เป็นการเก็บกรงเล็บมา นี่ ก็ถือว่าใช้ได้นะฮะ เออ ถือว่าทำเหมือนใน อ่า หนังนั่นอยู่นะ นี่ก็จะประมาณนี้เลย โอเค ต่อไปนะ เป็น เอ่อ Ant-Man นะ Ant-Man แต่มันเขียน เขียนขึ้นว่า beta อยู่นะฮะ โอเค แต่ Ant-Man ผมไม่แน่ใจว่ามันขยายตัวได้เปล่า อ๋อ ขยายได้นะฮะ อ่า เมื่อกี้นะเป็นการแบบขยายตัวขึ้นนะฮะ แค่ให้เรากดนั่งอะเมื่อกี้ ปึ๊บ อุ้ย นี่ฮะ นั่งคือขยายนะฮะ ขยายตัวปึ๊บ เดี๋ยว เราต้องสุ่มอะให้ได้ตัวใหญ่ เอ้ย ดูดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Two thousand years later.
โอเคนะ ผม ผมกดไม่ติดอะ คือมันแปลงร่างเร็วมากฮะ เราต้องแบบกดนั่งและกดยืนให้เร็วครับ นั่งยืน เฮ้ย อันนี้เป็นการขยายตัว อ๋อ ผมรู้แล้ว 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 ผมรู้วิธีการแปลงร่างแล้ว เอ้ย เดี๋ยวผมกดออกยาก ถ้าเราจะเป็นตัวเล็กฮะ ให้เรามองขึ้นไปข้างบนฮะ แล้วก็กดนั่ง ถ้าเราจะเป็นตัวเล็กนะ กดนั่ง เอ้ย ผมกดไม่ติดอะ โอเค เนี่ยฮะ เราจะตัวเล็กลงมา <laughs> มาก มากมากเลยนะฮะ นี่ฮะ ถ้าเราจะ จะตัวปกตินะ ให้เรามองตรงแบบนี้นะ แล้วกดนั่ง โอเค แล้วก็กดยืน นี่ฮะ เราจะเป็นตัวปกติ แต่ถ้าเราอยากให้ ให้เป็นตัวโตนะ ให้เราก้มหน้าลงฮะ เอ้ย ก้มมองหน้าขึ้น เออ แล้วกดนั่ง แล้วกดยืน ยืน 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 มันกดไม่ค่อยติดนะฮะ คือมัน โอ้โห ดูดิ กด เนี่ย โอเค ผมกดไม่ได้อะ เออ ก็ให้ท่านผู้ชมลองไปทำเองนะฮะ ผมกดไม่ได้ มันกดยากจริงอะ เออ กดแทบแบบไม่ได้เลยอะ มันยังเป็นเบต้าไง เออ มันยังไม่สมบูรณ์อะ โอเค ก็จะประมาณนี้สำหรับ Ant-Man โอเค ต่อไปน่าจะเป็นทอนะ ทอ นี่ ถ้าเราวิ่งล่ะจะเป็นอะไรขึ้น ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ แต่ถ้าเราเรานั่งอะ อ๋อ ก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ผมก็คิดว่าจะเป็นการเรียกค้อนออกมานะ ก็ไม่ใช่นะ โอเค ก็จะประมาณนี้สำหรับทอนะ โอเค ตัวต่อไปนะ ตัวต่อไป เฮ้ยเดี๋ยว อันนี้ตัวนี้เป็นสไปเดอร์แมนนะ แต่ว่าไม่รู้คือสไปเดอร์แมนสายพันธุ์ไหนนะอันนะ โอ้ดิ มันแปลกๆ ผมไม่เคยเห็นนะ ก็ใครรู้ก็คอมเมนต์มาได้นะ ก็จะประมาณนี้สำหรับสไปเดอร์แมนตัวนี้ โอเคครับ ต่อไปนะฮะ ก็จะมาดูส่วนตัวนี้มั่งครับ อันนี้ผมไม่รู้คืออะไรนะ แต่มันไม่เขียนว่า Photographic นะฮะ เอ่อ คาเมล่า น่าจะเป็นกล้องนะฮะ นี่ฮะ นี่ก็จะประมาณนี้ เหมือนแบบเอาไปตกแต่งได้อะไรเงี้ย น่าจะใช้ไม่ได้นะ เอ้ย หรือว่าใช้ได้นะ ผมลองเปลี่ยนมุมมองดูดิ เผื่อมันใช้ได้นะ ปึ๊บ ก็ใช้ไม่ได้นะ โอเค เอาไว้ตกแต่งเฉยๆนะ ก็จะประมาณนี้นะ สำหรับกล้อง อืม โอเคครับ ก็มาดูส่วนต่อไปนะฮะ ก็จะเป็น เอ่อ แขนของด็อกเตอร์ที่อยู่ในเรื่อง สไปเดอร์แมน นะ แต่ผมจำชื่อไม่ได้นะ ที่จะเป็นด็อกเตอร์อะไรสักอย่างนะ ผมก็จำชื่อไม่ได้นะ ก็จะประมาณนี้สำหรับพวกชุดต่างๆนะฮะ ที่จริงมันยังมีเหลืออีกนะฮะ แต่ผมมันยังไม่ได้รีวิวนะ ก็อยากให้ทุกชม ท่านผู้ชมเนี่ยไปลองเล่นเองนะ นี่ ก็มีค่อนข้างเยอะมากนะฮะ ใครที่ชอบซูเปอร์ฮีโร่ก็จะประมาณนี้ โอเคครับ สำหรับ add-on นี้มันจะเพิ่ม spawn มาด้วยนะครับ แต่ spawn ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะ นี่ฮะ นี่มันจะอยู่ตรงนี้เลย นี่ประมาณนี้ฮะ ก็ผมจะหยิบมารีวิว เก้า อันพอแล้วนะฮะ นี่ฮะ ประมาณนี้ โอเค ก็อันแรกนะฮะ ก็จะเป็น The Hulk นะฮะ <laughs> นี่ หน้าตาก็ ก็น่ากลัวอยู่นะ ดูทุกคน นี่ก็จะประมาณนี้เลย ต่อไปนะก็จะเป็นเวนอม ไอตัวร้ายนะฮะ ตัวสีแดงนะ นี่ ประมาณนี้ฮะ โอเคครับ ต่อไปครับ ก็จะเป็นเวนอมตัวสีดำนะ นี่พระเอกเลย โอเค ต่อไปเป็น กรีนกอบบินนะฮะ ก็จะมาจากในเรื่องสไปเดอร์แมนนะฮะ นี่ ก็จะบินได้ด้วยนะฮะ นี่ประมาณนี้เลย ต่อไปนะเป็น เอ่อ pro power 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 อะไรสักอย่างนะ ก็ไม่แน่ใจนะคือตัวอะไรนะ ต่อไปนะเป็น King Pin อะไรสักอย่างนะ นี่ก็จะประมาณนี้ฮะ ก็ใครรู้ก็คอมเมนต์มาได้ได้นะฮะ โอเค ต่อไปนะฮะ เป็น เวนอมนะฮะ เป็นเวนอม ตอนที่ยังไม่สิงร่างคนอะไรประมาณนี้ฮะ ต่อไปจะเป็น เอ็น พี ซี นะฮะ เป็น เอ็น พี ซี เฮ้ย เราสามารถ เฮ้ย สามารถเลือกชุดให้มันได้ด้วยนะฮะ เอ็น พี ซี พวกนี้ฮะ แบบเอาไปทำแมปเนี้ย เราอยากให้เป็นตัวอะไรวะ ตัวแบบอยากให้เป็นสไปเดอร์แมนปุ๊บ นี่ก็จะเป็นสไปเดอร์แมนแล้ว ไอตัวนี้ ผมเบื่อตำรวจแล้วแบบ อยากให้เป็นโจรบ้าง เอ้ย เป็น เอ่อ ผมลืมชื่อนะ ไอคนที่พวกสร้างสไปเดอร์แมนนะ เออ ผมลืมชื่อเป็นปู่สักอย่างเลย เนี่ย เราสามารถเลือกให้มันได้ก็ถือว่าฟรีด้วยนะฮะ โอเค ต่อไปเป็นด็อกเตอร์นะ ออกโทพัส อะไรสักอย่างนะ นี่ก็จะประมาณนี้ฮะ ก็ add-on นี้ก็มีประมาณนี้ฮะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยครับ ก็จากที่ดูสถิติแล้ว หรือดูเปอร์เซ็นต์แล้วก็คนติดตามจะน้อยมากนะฮะ น้อยมากฮะ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูครับ เอ่อ คนที่ยังไม่ได้ติดตามนะ ก็ค่อนข้างที่เยอะมาก ก็ต้อง ก็อยากให้ช่วยกันติดกดติดตามด้วยนะฮะ โอเค ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะฮะ